สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าล้องชาน อันมื้อนี้น้องดีมกันสิไปซักยาอันกันพยาธิโควิดเนาะซึ่งอยู่ทางแบงเฮือนในบ้านเนาะสั้นเราไปกันเลยทุกคนว่าน้องดีมสิรอดหรือว่าบ่รอดเนาะการซักยา
หันบา ไป
ที่จริงก็บ่เจ็บแต่ฮักเสียวเนาะไปเลยทุกคน
น้องดีมกำลังจะไปซักยา เลย
ทุกคนวันนี้เราก็มาฮอดแล้วเนาะช่วยเป็นกำลังใจให้น้องดีมเลยเด้อ นี่เพื่อนก็มาเต็มเลยเนาะ
น้องดาวเป็นกำลังใจ
น้องดาวเป็นกำลังใจ
บอกเออดีมสู้ๆ
ดีมสู้ ไปทุกคนเข้าไปเลย คนจะนุ่มเต็มเลยเนาะไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
คนแม่น้องแม่น้องดีมกับน้องจัดซื้อเนาะ
ชื่อน้องดีม
จะซื้อน้องดีมสักยา
เลขบัตรประจำตัวชื่อนาง ชื่อนามสกุลของผู้รับวัคซีนชื่อและนามสกุลของผู้รับวัคซีน แล้วก็ซุ่มบอนปื้ม ลายเซ็น
นี่ซื้อเนาะนางมาลาวัน
ชื่องาม เลขบัตรประจำตัวชื่อ นางมาละวัน
ไปทุกคนวันนี้ก็ไปเรียน
วันเพศมี
โชว์
เบิ่งอันนี้ก่อนละแม่มันแห่งบุญได้มีเวลาก็เพิ่นบ่ให้ถ่ายก็อันนั้นนะถ่ายอันนี้แหละ
สัก นี่
วันเดือนปีเกิด วันเดือนปีเกิดวันที่สิบสอง เดือนมกราเดือนหนึ่งเนาะ
อืม
เดือนหนึ่งสองพัน สองพันเก้า อายุสิบใส่สิบสามปีเลยนะเนาะ
เนาะอีกเดือนเดียวเนาะก็ห้าสิบสาม
เบอร์โทรแม่ สัญชาติลาว สัญชาติลาวบ่แม่นคนลาวสัญชาติลาว บ่แม่นคนลาวนะ สัญชาติลาว เลขที่หนังสือเดินทางบ่มีชนเผ่า หนุ่ม ที่อยู่ปัจจุบันบ้าน ที่อยู่ปัจจุบันบ้าน โพนม่ว
สักละ
เมือง
บอกว่าซักที่ไอ้ดา
ล้อง ซาน
โน่หายดีมา
แขวงไซสมบูรณ์ถือผาบ่ แม่น บ่แม่น อาชีพนักเรียนตำรวจครูเป็นนักเรียนเนาะ
อือฮึ
เป็นพระสงฆ์ นักเรียนพระสงฆ์ค้าขายแม่บ้านโรงแรม ส่ง ประวัติสุขภาพพยาธิไข้ซำเหือเบาหวานหัวใจ พยาธิตับซำเหือพยาธิตุ้ยมะเร็งภูมิคุ้มกันบ่มี ความดันเลือดสูงพยาธิธุรกรรมอื่นๆใส่เฮาบ่มีเนาะ
อือฮึ
บ่มีพยาธิเฮาใส่บ่มีเนาะโอ้อันนี้มันบ่มีมีบ่มี แม่นหยังวะ
บ่เข้าใจถามเพิ่นเอง
บ่มีเฮาก็บ่หมายเนาะ
อืม
เป็นไงมองลูกเป็นไรสักยา
ก็
เจ็บบ่
<laughs> บ่เจ็บตอนที่หนึ่งก็เป็นญาติเบิ่งเข็มเบิ่งเข็มแหลมแหลม
บ่เจ็บบ่ <laughs> เออ เออเคยซักตอนอยู่โรงเรียนหั้นเด้เนาะซักอะหยังยาอะหยังยา ยากันมะเร็งนี่น้องกิ๊กน้องกิ๊กก็มาซักยาวะกุ๊กกิ๊ก แล้วล่ะ นี่น้องกุ๊กกิ๊กก็มาซักยากันโควิดน้องกุ๊กกิ๊กกับน้องดิมจะพากันไปเที่ยวไทยแลนด์ซักยาแล้วล่ะ <laughs> น่น น้องดีมนี่บ่ได้ไปเทื่อน้องดีมบ่มีเงินไปยังบ่ผ่านกดเทื่อ
<laughs> ยังบ่ผ่านกด
ให้น้องดิกให้กุ๊กกิ๊กไปก่อน
แม่น
เดี๋ยวดีมจังตามไป ไปแล้วแม่อุดมใส่ยังว่าบอกให้ช่วยดีมมันผ่านกดไว้แล้วไปนำกันเนาะ
เนาะ พี่น้องเพิ่นก็มี
ว่าปู่ก็ซักแล้วว่าหั่น
นี่ทุกคนน้องดิมก็ได้ซักแล้วก็ได้รับอันใบเขาเอิ้นว่าใบหยังเกาะ ใบรับอันซักสิ้นเนาะ
อืมใบยั่งยืน
ใบยั่งยืน
อ่านเบิ่งบัตรมาให้เอ้ยบัตรซักยานี่ใบยังบัตรยั่งยืนการรับวัคซีนพยาธิโควิดสิบเก้าเข็มหนึ่ง
โควิด ได้มีชื่อพร้อม
และ เออแล้วเพิ่นสิ
นางมาลาวัน
ปิ้นทางล่างเพิ่นนัดซัก
ฮะ
ทางล่างเพิ่นนัดซัก
นี่วะ
เออ เพิ่นนัดซักที่หยังที่ยี่สิบสองเดือนอ๋อไม่ไม่ไม่จะอ่านนี่นะเพิ่นสิเบิ่งให้หยัง ที่ยี่สิบสองเดือนสิบสอง สองพันสิบเอ็ดเนาะได้ซักอีกเข็มหนึ่ง
ป้า ซักสองเข็มพุ่นนะ
เตรียม เออเตรียมตัวเจ็บ
อ้าวเข็มตอนนั้นแม่ซักคือว่าเข็มเดียว
นี่แม่
ว่าแม่
กุ๊กกิ๊กแกบิ๊ก
ตอน ตอนนั้นน่ะแม่ซักคือว่าเข็มเดียว
เออแม่ซักจอห์นสันเด้
อ๋อจอห์นสันเนาะ
อืม
วันนี้ก็อันแบบว่า อันผู้ที่อันมานั่งท่ารับวัคซีนเนาะนี่ <laughs> น้องดีมก็ได้สักแล้วล่ะว่าไอ้บิ๊กก็สักแล้วนี่
ลองแขนดูก่อน
ด้าปิดปิดคลิปด้วยด้าด้าปิดคลิปด้าเอา
สำหรับคลิปนี้
ขึ้นอยู่บ้าง
น้องดิมกับน้องด้าก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้น้องดิมกับน้องด้าให้คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ป้าเว่าแบบบ่หายใจเลย <laughs>